ซึ่งทางด้านของท่านรองนายกประเสริฐนะครับก็หนุนรัฐบาลผลักดันนะครับในเรื่องของวัดต้นแบบความโปร่งใสนะครับในการเสริมความรู้กฎหมายแล้วก็เทคโนโลยีนะครับมีการสร้างระบบนะครับยกระดับการพัฒนาพร้อมส่งเสริมเอกภาพศาสนาชุมชน สร้างศรัทธาอย่างยั่งยืน นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาเรื่องการบริหารจัดการวัดสำนักสงฆ์นะครับแล้วก็ที่พักสงฆ์ตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ซึ่งการสัมมนาครับจัดขึ้นโดยคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรณโรงแรมเดอะโบนันซ่ารีสอร์ทนะครับเขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาซึ่งภายในงานนะครับมีผู้เข้าร่วมนะครับกว่า สองร้อยห้าสิบ รูปนะครับประกอบไปด้วยพระสงฆ์นะครับระดับเจ้าคณะนะครับพระสังฆาธิการไวยาวัจกรตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับจากทั่วประเทศนะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้และแนวทางการบริหารวัดนะครับอย่างถูกต้องถูกต้องนะครับผมแล้วก็โปร่งใสและเป็นไปตามพระธรรมวินัยนะครับแล้วก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องครับ
ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ท่านก็บอกว่าวัดเนี่ยไม่ใช่เพียงสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนา แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นแหล่งการศึกษาและวัฒนธรรมของประชาชน การบริหารวัดจึงเป็นต้องจำเป็นต้องมีระบบที่โปร่งใส แล้วก็ยึดหลักธรรมาภิบาล โดยเน้นหลักการบริหารจัดการวัดสี่ด้านด้วยกัน นั่นก็ได้แก่ด้านการปกครองที่โปร่งใสตรวจสอบได้ การจัดทำบัญชีการเงินที่ถูกต้องเพื่อประโยชน์ของศาสนาและสาธารณะ การพัฒนาเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และคุณธรรมในชุมชน การปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อความเรียบร้อย และลดปัญหาข้อพิพาท ปัจจุบันนะคะก็ยังพบปัญหาในหลายวัด เช่นในเรื่องของการขาดความรู้ด้านกฎหมาย การจัดการด้านการเงินยังไม่เป็นระบบ รวมถึงการใช้พื้นที่วัดผิดวัตถุประสงค์ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อยกระดับการบริหารวัดอย่างยั่งยืน รัฐรัฐบาลได้มีแนวทางการผลักดันให้เกิดวัดต้นแบบ ใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วย เช่นในเรื่องของระบบบัญชีออนไลน์ พร้อมกับจัดอบรมด้านกฎหมายให้กับพระสงฆ์ทั่วประเทศนะคะ การบริหารวัดที่ถูกต้องไม่เพียงสร้างระเบียบ แล้วก็ให้เกิด เขาเรียกว่าแนวทางในการปฏิบัติร่วมกันภายในวัดเท่านั้น แต่ยังเป็นการรักษาความมั่นคงของพระพุทธศาสนา แล้วก็สร้างความศรัทธาให้ยั่งยืนต่อไปในอนาคตอีกด้วย